หลบไป พี่ไหนพี่หนู
ไปบัง สวัสดีครับทุกคนผมจะ ทำทองทองเชีย
พี่เบียร์ตลกซื้อ
ควาย
ไม่ได้
ควายควายก็ควาย จะไม่ยุ่งถ่ายคลิปแล้ว
รักค่ะ
ไอเชียไอเชียไอเชีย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 ไอไปตัวไปตัวจะปีบัง เฮ้ยในที่สุดก็ได้สักที หมดกว้าง เย้
พี่เบียร์แต่อยู่ได้ อันไหนอันเนี้ย ชอบตัวนี้มาก ชอบไหม ไหนเอ็งกดตรงไหน
เป็นอย่างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะสร้างหุ่นยนต์ หุ่นยนต์
ยังไงอ่ะ ตัวเนี้ย
ไม่รู้ ไม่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  ไม่ ไม่ไม่ไม่
ตีมาตีมาตี โอ๊ยกระดูกโอ๊ย
ไม่
กระดูกครับภาษาโจได้บ้างโอ๊ย
ทุกคนชัดเอามีช่องแล้ว แต่กูจะไปกด dislike ทุกคลิปนะ
ติ๊กไนท์ให้ผมด้วย
dislike มาเถอะ
เอ้ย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 
แล้วเขาเรียกกดไลค์ไอ้โก้
สร้างหุ่นยนต์สร้างหุ่นยนต์
ตามภาษาโจ้ใจบาป
ทำไม เอ้ย
เอ็งสร้างอะไรอ่ะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันค่ะ ออกไปเลยค่ะ
งั้นก็เอาสเก็ตบอร์ดกูคืนมา
ใช่ อ่ะ
ใช่ใช่
จะเอากินเหล้าสักหน่อยไหม
เอ้ยเดี๋ยวพี่เบียร์เดี๋ยว เอาจริงเหรอ เฮ้ยพี่เบียร์เอาจริงเหรอ
น้ำผลไม้
พี่เบียร์อันเนี้ยหนูเคยกินแล้วโคตรอร่อยเลยเนาะ เนาะพี่เบียร์
อืมอันนี้อร่อยกว่า
เอาเอา
อร่อย
อืม อืม
โอ้ย
ไม่มีวุ้นเลย
อะไรเหรอ
มันไม่มีวุ้น
อ้าว พี่เบียร์แต่ก่อนมันมีนี่ อืม ไม่มีอะไร ปั๊บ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 
ไม่มีวุ้นเฉย
ใช่
นี่พี่เบียร์
ตามภาษาโจ้ใช้บัตร
ไอ้เหี้ย
เอ็งสร้างอะไรเหรอ
ตีตามีโซเซน่าวิสามิตา
อาปุยนี่จะปีตัง
เอ็งสร้างอะไรเหรอ ฮะ
เจ้าของช่องไม่พูดหน่อยล่ะ
ฮะ เออ
พี่เบียร์ทำไม
ไม่วางไม่ได้เลยเนี่ยรำคาญเดี๋ยวต้องมีอะไรตัวช่วยก่อน
ครับ พี่เบียร์หนูรู้แล้วว่าแล้วยังไงเนี่ย
เออ
พ่อฉันเอาเล่นเยอะ
ใช่ เพราะว่า
ที่ให้พ่อฉันเอาเล่นอะแต่พ่อฉันเอาเล่นน้อยเอง
อ้าอ้า
พ่อเอง
พี่เบียร์ทีเดียว
อาฉันเอาให้
วางไว้ตรงนี้
พี่ปุ้ย เอาของเขาไปเล่นไหนนะ
ลงลง
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว เดี๋ยวนะดูแปลกๆนะ หรือ หรือลืมอะไรเป็นอย่าง เอออันนี้ทิ้งก่อน อืม
อ๋ออันนี้มันถึงใช่ไหม เอาให้อันนี้มาถึงใช่ไหม
รถมา
พี่เวียนั่งตรงนี้สบายกว่านะ พี่เวียนั่งตรงนี้
ทำยังไงให้มันหมุนเนี่ย
นะ
เนี่ยทำยังไงให้มันหมุนเนี่ย หรือเปล่าหรืออันนี้
เดี๋ยวเอามานี่เดี๋ยวทำให้ โอเคครับทุกคนมันเกิดมีปัญหาน้องผมทำไอ้ตัวหมุนๆนี่ไม่ได้ ผมก็จะเลยมาทำให้น้อง ผมก็จะ ผมเป็นอีกช่องนึงนะผมก็คืออีกช่องนึง ก็คือผมมาช่วยน้องเขานั่นแหละ แต่ก็คือ มันต้องใช้ตัว อาจจะแล้ว
หมดแดงโอ้ย โอ้ยหมดแดงโอ้ยแสบมาก
ใช่ครับ ทุบอันนี้ทิ้งไปก่อน อันนี้มาใส่ตรงนี้ โอเค
ได้ไหมน่ะ
อันนี้ก็ปรับเป็น อันนี้ปรับเป็นบวกไปสักเออ เจ็ดสิบห้า นี่ลบก็มา มาเจ็ดสิบห้าเหมือนกัน โอเคบันทึกเลยครับ แค่นี้
เสร็จ
ถ้าเราลองใช้เจ้าสวิตช์ใหม่ มันจะลองยังไงล่ะครับ เราจะมาลองกัน อันนี้ไปเชื่อมกับเจ้าตัวนี้
นี่มีแพนด้า
แล้วก็อันนี้
เราก็มี
โอเคครับ ไปลองเสกกันเลย ได้มาแล้ว เราลองคลื่นกัน เห็นไหมมันกำลังหมุน เดี๋ยวเพิ่งไหนไหม มันกำ
ฟ้าร้อง
แต่ถ้าเราเดี๋ยว
มันหมุนไม่ได้
เราต้องลองทำให้มันหมุนไวๆดูครับ เจ้านี่ไม่ได้ใช้ก็ทุบทิ้งไป เพราะ เราไม่ได้ใช้
วายา
เพราะเราไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ลองปรับให้มันเต็มดู
แล้วก็ปรับ
อันนี้ก็ลองปรับให้มันเต็มเหมือนกัน จึ๊บ เราลองมาดูกันเลยครับท่านผู้ชม โอเค
ได้ยังอ่ะ
เราลองอย่าเพิ่งยังไม่ได้ไหนลองดูสิ
ลงยังเนี่ย
เยี่ยม
อ้อ ขอบคุณมาก
ได้แล้วครับท่านผู้ชม
ขอบคุณมากเลยยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เอ็งเอ็งใส่ล้อผิดนะ
จริงเหรอ
ใช่
ไหนอะ
เดี๋ยว
นู่นนี่
อ้าวพี่เบียร์ สวัสดียะ
นู่นนี่
โอเคเอาไปเลยผมทำให้กันนี้แหละ
แต่เหมือนจะใส่ล้อผิด
เอ้ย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 ขา เอ้ยสิขา
เอาดูเอาดู มาดูเลยจะเอา
ไม่
พี่เบียร์ถ้าหนูลองทำอ่ะต้นไม้ขาดร่วงเลยนะ
ไปดีกว่า
ได้แล้ว แต่หัวใจวายใช่ไหม
ได้แล้ว
แต่พี่เบียร์หัวใจวายนะ
ไม่อันนั้นมันโดนหัวอีก
พี่เบียร์โคตรสูงเลย
ต้องทำอีกรอบ
พี่เบียร์ลองตรงนั้นได้ไหม อุ้ยอ้าวพี่เบียร์
ได้แล้ว
อ้าวพี่เบียร์มาข้างบนเลยพี่เบียร์แหลกป่ะ
มันมีหนามแต่ถ้าแบบกิ่งแบบนี้มันยังไม่มี
โอเค
ไม่ได้
แม่เดี๋ยวหนูลองทำบ้างดิ
พี่เบียร์หนูหัวใจวายมาก
ไหนมีหนาอันไหนไม่มีหนา เรื่องนี้แหละ
โดนมาเลย
เจ็บตูด
เดี๋ยว
เจ็บตูด
โอเค แต่แต่ว่าผมไม่ได้ค่อยแต่แต่ว่าผมไม่ค่อยพูดสักหน่อยนะ ผมขอระเบิด
พี่เบียร์มาเล่นต่อแถวแบบนี้กันไหม
เออ
พี่เบียร์มาต่อแถวเลย
ดูดูดู
ตามพี่เบียร์แล้ว พี่เบียร์ตามพี่เบียร์แล้ว
ดูดิดูดิ
เนี่ย
สนุกกันนะ แม่จะพูดว่าอะไร
เปียหนูจะวางบล็อกเพเพชรแล้วนะ
ฮะ แล้วจะ
เพชร วี เอส ระเบิด ที เอ็น ที ว่าใครชนะ เออว่าว่า
พี่ว่า ผมว่า ที เอ็น ที
หรือว่า
เฮ้ย มันเป็นไปได้ไง
เออ
ที เอ็น ที ไม่สามารถทำลายเพชรได้
มันหมดเลย โอ้ my
เป็นไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวมานี่ดิ มานี่ เราจะพิสูจน์ไปด้วยกัน ครับท่านผู้ชม เราจะลอง ระเบิด วี เอส ดังโง่ ที เอ็น ที วี เอส ดังโง่ ว่าดังโง่หรือ ที เอ็น ที เออ เมื่อกี้ดังโง่หายไปครับอ้าว นี่ครับเจ้าดังโง่ แป๊บนึงนะ
พี่เบียร์หนูใส่นี่แล้วก็ออกมา
นี่ครับเจ้าดังโง่เนี่ยเราจะระเบิดเจ้าตัวเนี้ย ตื้อตืออะไรแป๊บเดียวแกก็จะโดนระเบิดแล้ว
พี่เบียร์พี่เบียร์กดตรงไหนอะแค่มันเขียนอะ
ระเบิด ไอ้เข้าไป
พี่เบียร์ให้มันเขียนอะกดตรงไหน
เดี๋ยวดิ
ฮะ
เออเดี๋ยวเราก็เสร็จดังโง่ใหม่ครับ
พี่เบียร์กดเขียนอยู่ไหนอะ
ว่าจะน้ำ
เดี๋ยวดิ ชื่อ
ว่าคิดเยอะไปหน่อย
อ้าว
โอเคเราจะมาเสกดังโง่ข้างใน ดังโง่ วี เอส
เห็นที
ใช่เราจะลองดังโง่ วี เอส ที เอ็น ท
ดังปะตังหนูป่า
ี แต่เราต้องสูงมาอีกนิดนึง ไม่รู้นะครับว่าดังโง่ จะชนะ ที เอ็น ที หรือเปล่าไม่แน่ว่า ที เอ็น ที ก็น่าจะชนะ
ชนะ ใช่ใช่
ใช่แล้วครับ
แต่เราจะลองเสก
ต้องชนะนะครับ
แต่เราจะลองเสกเออดังโง่ไว้สี่ตัว
นะครับ
แล้วก็ปิดเลยครับท่านผู้ชม
นะครับเออนะครับ อ่าตอนนี้ก็เวถึงเวลา
ถึงเวลาระเบิดครับ
เอ้ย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 พี่เบียร์
อะไรจะชนะครับ
เห็นดีชนะ
ที เอ็น ที ชนะดังโง่ครับ
แต่ว่าเพชรทำอะไรไม่ได้เลย
แต่เหลือหนึ่งตัวครับนู่นน่ะดังโง่ เราจะมาลองอะไรเหรอ เราจะมาลองเออเพชร วี เอส ที เอ็น ที เพชรหนึ่งบล็อก วี เอส
เพชรเพชรล้านบล็อก
วี เอส ที เอ็น ที เยอะเยอะไปเลยครับ วี เอส ที เอ็น ที ล้านบล็อก แต่ไม่แน่นะครับมันอาจมันจะถึงหรือเปล่า
ได้ยัง
ผมว่ามันไม่น่าจะถึงนะ
ผมผมว่าเพชรชนะเฮ้ยพี่จะ
ผมก็ว่าเพชรจะชนะเออมันยังไม่ได้ผมว่าเพชรน่าจะชนะ
ได้แล้วเออ
ที เอ็น ที
ใช่
ถ้าดูแบบนี้แล้วเพชรน่าจะชนะที
แต่ว่าในไหมคะแบบเพชรชนะเทนทีไม่ได้เลย
เอ็นที ที เอ็น ที ชนะครับท่านนายไมค์ครับ โอเค เท่านี้น่าจะเยอะพอแล้วอู้
โอ้ โอ้โหเอ็งดู
แต่มันยัง แต่มันยังไม่เยอะพอครับเราจะใช้เครื่องมือวิเศษครับ
อะไร
นี่ เครื่องมืออุปกรณ์เราจะลองเสก ที เอ็น ที มาแบบเยอะๆเป็นแบบล้าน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  ใช่ครับ เราจะลองเสกมาแบบเป็นล้านล้าน
เฮ้ย ไอ้ไม้
ไหนดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าไหนดูซิ
เนี่ย
มันจะมีหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ทีเอ็น
ทุบ
ที มันจะมีหรือเปล่าอ่ะ อืมผมว่ามันไม่น่าจะมีหรอก ไหนลองดูซิ มันเหมือนมันไม่มีอะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่อะ
มี
งั้นไม่สับไฟ สับกู
เออมันจะมีไหมเนี่ย ที เอ็น ที
เบื่อ
ถ้าแบบนี้เราก็ใช้ไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมเพราะพวกเราต้อง
หายแล้ววะ
ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมมันไม่มีงั้นก็เราก็ไม่เอา งั้นก็ไม่เอาครับ งั้นเราวางเองก็ได้
ระเบิดเลย
เรายังไม่ระเบิดครับ เพราะเราต้องให้แบบ ที เอ็น ที มันเยอะๆก่อน
พี่เบียร์หมดโลกเลยนะเนี่ย
เออหมดโลกเลยอ่ะ
เออ
มา
นะ
เริ่ม
หมดโลกเลยนะพี่เบียร์
หมดโลก
เริ่มแล้วครับ
พี่เบียร์หมดโลกเลยนะพี่เบียร์ถอยใกล้ๆหมดโลกเลย
เอาแล้วครับไหนลองดูผมว่า เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เพชรชนะ มันเป็นไปได้ไง
แต่ว่าไม่ค้าว่าชนะ
เพชรเพชรชนะทันทีได้
เอ้ย
คนมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ใช่เป็นไปได้ไงอ่ะพี่เบียร์
เออ
นี่ครับทำไร เราเล่น
พี่เบียร์เพชร
โอ้มันเป็นไปได้ไง
พี่เบียร์เพชรชนะได้ไงอ่ะเนาะ
แต่แต่ว่าใน
ใช่
งงอ่ะ
เม แต่แต่ว่าในไมครับอ่ะ
เพชรแพ้
ใช่ ไหนเราเรามาลองรถ วี เอส ที เอ็น ที เราลองรถ วี เอส ที เอ็น ที ดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบียร์ลองทุบอันนี้ดูดิ ว่าอันเนี้ย เออไม่ใช่
ไม่ต้องทุบหรอกถูกต้อง รถ วี เอส ที เอ็น ทีเอ้ยเดี๋ยว
เอ๊ะ
เราทำรถ ที เอ็น ที อีกดีไหม
ดี
ทุกคนครับผมขอกลับคำดีกว่าทำรถ ที เอ็น
ที่
ใช่เราจะทำรถ ที เอ็น ที รถที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เพราะว่ามันสามารถระเบิดได้ด้วย
ใช่แต่ว่าห้าแต่ว่าห้ามคน
เวลาฉุกเฉินเราจะระเบิดทันที
แต่ฮะแต่อย่าลืมกดไลค์ด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดไลค์ช่อง A S T Channel ด้วย โอเคครับ
จบแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งยังไม่จบ
ย้อนเล่นน่ะ
นี่ครับ นี่รถที
เล่นแล้ว
เอ็น ที ใช่ครับ เราทำรถ ที เอ็น ที ขึ้นมา รถบ้าน ที เอ็น ที ครับ มันสามารถระเบิดได้ด้วยนะ มันใกล้เสร็จแล้วใช่
ไก่และเฮียไก่และ
โอ้โห
อุ้ยฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องรีบกลับบ้าน
เฮยโยกลับบ้าน